อวดเว้ยได้บ่ครับได้บ่ครับอุ้ยอุ้ย ลูกเอ้ย
ตัวแรกเด้ตัวแรกเด้ตัวแรกตัวแรกตัวแรกเด้ป่า
ตัวแรกครับ เกี่ยวนี่เกี่ยวนะครับพี่น้องวะ
ตัวแรก แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายป่านนี่พอ
โอ้
อยู่มันพอคอ
เดี๋ยวหดปลาคอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปสามตัวเอามาสั่งมา
เจ้าเจ้าเจ้าวัดกระทั่งกระทั่งวัด
แม่ได้หดพอคอ ดังไฟเลยชิดดังไฟเลย เที่ยวหัวรุ่น แม่น้ำ
สวัสดีพี่น้อง พบกับพวกผมครับคนเก่าคนเดิม
แหที่วันเจ้าเฮ็ดเฮียเฮ็ดหยัง
ทีมงานอีสานน้ำล้น ผมแอมมี่บุ้มมาแดง ไอ้วัดครับเรียวัด มาจากหมอนะครับพี่น้องนี่ผู้ใดมีปัญหาทางจิตเวชหรือว่าประสาทสัมผัสบ่ดีเริ่มเว้ากันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วก็ติดต่อเรามาได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิส่งตัวไปรักษาครับ เพราะว่าบ้านเฮาตอนนี้กำลังจะเปิดนะครับจิตเวช
แต่เราก็รักษาอย่างของบ่ได้อยู่ในนั้น
บุ้มมาแดงครับผม เจ้าเจ้าพี่น้องนี่ เอาเอา
นี่นี่ละนี่
ซื้อไหนซื้อไหน
อยู่ว่างัน
เอาเอา อวดเว้ย แหนี่เป็นแหทักอย่างดีเลยพี่น้องจากสายหลีดเลยครับนี่ ได้พัน ห่อนพันน้ำมาบอกอยากครับแหใบนี้ มูลกับไปโดมกับไปลำซีกับไปลำน้ำพองกับไปครับหอดเคลื่อนลำเปล่าเลยพี่น้องนี่ แหตรงนี้บ่แม่นธรรมดาเลยครับกับบุ่มมาแดง รูปบ่รอดครับบุ่มมาแดงแต่ว่าหากินหมันนะครับพี่น้องสาวๆสนใจสนใจเปิดรับสมัครได้นะครับเข้าดาวปีใหม่น้ำกันนี่ ตอนนี้ว่าท่านละมีไผว่าซั่นว่า คันสาวๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
เอาเบิดแล้วนี่เห็นบ่
บุ่มมาแดง
ติดดินทราย
ได้บ่ครับถือว่านี่ ถือก็บ่ถือ เกี่ยว แม่นบ่ เห็นครับครับเห็นบ่ เกี่ยวเลยพี่น้องนี่ ได้บ่ครับได้บ่ครับอุ้ยอุ้ย ลูกเอ้ย
ตัวแรกเด้ตัวแรกเด้ตัวแรกตัวแรกตัวแรกเด้ป่า
ตัวแรกครับ เกี่ยวนี่เกี่ยวนะครับพี่น้องวะ
ตัวแรก แล้วก็เป็นตัวสุดท้าย
สองตัวตัวนึง ได้อยู่สองตัวอยู่
สามตัว
ดอกแรกครับดอกแรก บุ่มมาแดงครับ ลูกปลอดอกแรกฮะกินมันนะพี่น้อง
เย็นเจี๊ยบ
เดี๋ยว
บอกเลย ดีแต่มันฮ้อนเว้ยอ่ะ
ตัวผู้ตัวแม่นี่ปะนี่นี่
ตัวแม่ตัวแม่เอือกขาวตัวแม่
ตัวแม่ดิ เห็นบ่
เออถ้าเอือกเหลี่ยตัวผู้หมดเลย
เหลี่ยหอดนม
เอ้ย
ขนมเหลี่ยเดี๋ยวตัวแม่บ่
ตัวแม่กับแม่แม่จ้าละตัวแม่
ฮะ
สลิดเก่าดิ
อีเดือดใหญ่กว่ามันตีนั่น
ถอดเสียบถอดเสียบเอาเบิด
เดี๋ยวให้มันลงก่อน มันก็เปิดแกะดีดี นี่ครับตาบอดเลยพี่น้อง
เอาเฮียนโตไปใส่
เนี่ยครับ
เฮียนหน่อยโตไปใส่
ผมเอาเข้าบ้านดิ
เอ๊ะนึกว่าลมพัดปิว
สามตัวแล้วครับผม ครับปลานินตาบอดได้พี่น้องนี่
พี่พี่พี่มันขึ้นไพ่อยู่พี่
บ้านบ้านไฟ
แมนไอเรวัตครับ
เร็วเร็วเร็วมาละบ้านแหนี่สิจับมาได้นี่
บาทสองบาทสอง
จับหลุดตัวไอ้บายหอดหำจับได้ เอ๊ะ
เอินแล้วเบิ่งเอินแล้วเบิ่ง
เจ้าอยากอยากกินแมงดาบังคับข่อยเนาะ
ใคร
มือกันแล้ว
คือบ่ให้เอาเอาคนบ่ปานไหนเดี๋ยวนั้น
เหยียบงัวเขาเด่น อู้ดังเลย
อ๋อ จวด อย่างเกี่ยวเลยครับนี่ ดอกนี้น่าจะถึกอยู่ครับ
ที่ไหนกับโป๊จักตัวสองตัว
แม่น
เอาหน้าแม่ทิศ
ยะ พี่ว่านี่ไหม กูตั้งแต่ไปอุบลกลับมาท่านอาบอยู่เดี๋ยวนี้
อีหลี
เออ
โอ้น้ำเปลี่ยนละก่อน เพราะมันเหลียวแรง
ครับรถแมคโครครับกำลังจกแล้ว กันผู้หญิงกันผู้ใดมักจกให้มาเอาผัวคนขับรถแมคโครด้วยครับพี่น้อง
ให้เบ็ดหน้าเนาะ
จกอย่างเดียว
ใช่ ไม่ถึงเอียงเนาะ
เพราะงั้นเดี๋ยวไป กลางห้องหมดเนี่ย
โอ้ไปไกลเถอะเจ้านาย
เติมน้ำมันให้ข่อยสามร้อยนี่ เอา หาได้หมู่ข่อยก็ให้เจ้าหมดเด้ล่ะ เด้อ
ก็ว่าอยู่อุ่นตุนอุ่นตุนขี้งัว
อู้ดอกนี่บ่ปานไหนบ่มัน
จะได้ต้มบ่เฮา
ได้มันต้องได้ไหม มันเป็นหยังมันบ่คือว่าดอกนี่
หนาวหนาวพากันมาวานเหเนาะ ฮ้อนๆพากันไปใส่เบ็ด จากบ้าน
บุ่มมาแดง
ตัวสามโล
ผู้เกิดมาบ่คือไผครับพี่น้องแล้วก็บ่มีไผคือพร้อม เดี๋ยวรอให้
ไหนครับ เดี๋ยวมันเจอ
เดี๋ยวให้โรงพยาบาลพยัคฆ์เปิดจิตเวชก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาไปอยู่นี่ ไปปรึกษาหมอครับว่ามันสิมีโอกาสสิได้หายบ่
หายบ่ได้ถ้าหายผิดปกติ
แม่นบ่
มันดีมันดี
แม่นแม่น ย่างอ้อมหนองกันเดี๋ยวนี้ จวด ว้าอื้อ
เว้ย
หว่านแหแตกอยู่ตัวนี้ ดูถูกเขาบ่ได้ครับพี่น้องไม่บรรยากาศยังงามเลย
บรรยากาศ
บรรยากาศยามแลงๆนะครับพี่น้อง รถไปโคครับรถดำ ของตะแกรงของบันหัวขัวครับ
เจ้าอยู่ว่าขี้ไล่ฝีมือข่อยเถอะ นั่นนั่นเจ้าเห็นบ่นั่น
ปืด
เจ้าไว้หยังนี่
ปลาคอคือปลาอย่าง
บ่หูอ่ะมันก็เตะแหบุบโดด
ขนาดยืนอยู่ทั้งโคกยังหัวพี่น้องกันบุดน้ำลงไปหัวตัวผู้ตัวเมีย ว่ามันธรรมดาเลยครับนี่บุบมาแดงเนี่ย
โอ้ยบ่ามันขี่กันบุบโดน
มันได้เดาคือคนบ่
พิลึกพิลึกพิลึกบุกย่างหลายเลย
ฮะ
พูดพูดไฟจอดจอดออกพูด
บ่เวลาปลามันนั่นผสมพันธุ์กันได้เดาคือคนบ่
เจ้าแล้วเนาะบ่ได้มีเฮียงสิ
กันเนาะ ซ้ำงัวแล้วไงซื่อๆเนาะที่แทงเข้าไปก็แตกจากก็พอได้เดาจะเพิ่ม
โอ้ป่านนี้พอ
ปู
ถึงหมดพอครัว
เดี๋ยวหดปลาคอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสั่งให้สามตัวเอาก็สั่งมา
เจ้าเจ้าเจ้าวัดกระสังกระสังวัด
แม่ได้หดพอครัว พอครัวมีแต่หัวมาปัดค่อยข่อยย่ำหนาวแท้
เจ้าเจ้าเดี๋ยวพี่น้องนี่ ไหนไหนไหน
มีแต่หัวปัดค่อยข่อยย่ำหนาวอ่ะ
โอ้ พูด
โอ้
ปลาคอมีแตัวหัวใช่ปะทำไมยี่ซักแต่ว่าย้ำเมียใส่ไปหาเมียเมีย ทำไมยี่ซักตะกี้แล้วกลับมาแต่บ้านเมีย มีแต่หัว
ขนาดว่านบ่ถึกเนาะ
ปลานิลนะพี่น้อง
ดูเนาะเจ้าว่าว่านบ่แตกเนาะ
เรือเยย กับผลงานบุ่มมาแดงพี่น้องบอกแล้ว
อะไรคือกระช่างครับ
รูปโบโลนะครับแต่ว่าหาจิตมันนะครับพี่น้อง
เจียวมันเจียวได้บวบ
โอ้แท็กตัว
สามสี่แล้ว จัดไปเฮา
ดังไฟเลยทิศดังไฟเลย เที่ยวหัวนู่น
สามมือ
เจ็ดมืออย่าว่าสาม เจ้าหาว่าน้ำไปเปลี่ยนฟันเลยดิ
เนี่ยเหม็นหำเลย
เมียนหำแล้ว
เหม็นกับเหม็นเนี่ยดอกหำบ่ได้ซึ่ง
เอาจะหำผู
เออ
ได้ยักตัว
หกแล้วไม่ให้สั่นดอดดอดดอด สั่น
ไอ้สั่นดูนี่
มาละ
ปาตู
เอ้ย มาละเอ้ย
โอ้ยพุ่นมันออกพุ่นละ
ให้มันตายเบิ้ง
เออ
เอาเหล่ามา อี
มาละอย่าเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
หาพุ่นพุ่นขึ้นพุ่น
แฝงล่างเป็นคนใหม่เลยนี่
ลำลำผมผมผมลำมวยลำมวย
ดีเด่น
พุ่นเป็นไพ่อยู่พุ่น
เป็นไพ่อยู่ไหน
ถึก
คนเด้อต้มคนเด้อ
วนเฮ็ดจังไดบ่นี่
คนใส่หม้อ
นี่เขาคือขวดโลโยอยู่นี่ มันถือพ่อตัวบ่นี่ โอ้
โอ้พอมันขวดไหมตอนนั้น
อืม
โอ้เอาไหมเอาไหมพี่น้องบานนี้พลาด
เรียนทำทาเรียน
เป็นไปใช้นั่น
เอ๊ะตัวไปไป
โอ้โห
มันบ่หนาวดิ
เออ
นี่
มันก็หนาวน้ำมันก็หนาวตั้งแต่แรกแล้ว
มันหนาวแต่เทเลครับน้ำมัน
ฮะ
งามไม่อย่างไงเลย
เดี๋ยวได้ครับพี่น้องนี่ วัดตัว
เออ
โอ้อันนี้ปลาหยังเกินนี่ปลากังสิ
ปลาไผ่ปลาไผ่
ปลาไผ่ เหมือนเดิมเลยพี่น้องชอบกดไลค์แชร์กดแชร์
จังบ่อยู่เกาหลีเนี่ยข่อย
คันมากก็กดติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีท่านจะเบิ่งก็รอติดตามครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูน